ถ้ามีเหตุแห่งทุกข์ความทุกข์จะยังคงอยู่แต่ถ้าเหตุแห่งทุกข์หมดไปแล้วก็ความทุกข์ก็จะหมดไปด้วยเหมือนกับความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดดเจ้ามาแล้วเหรอวันนี้ตอนที่ข้ากำลังพูดกับลูกศิษย์ข้าไม่เห็นเจ้าเลย้าไมต้องการจะไปอยู่ที่นั่นนะทำไมละ่ะ ตอนนั้นท่านกำลังเทศนาลูกศิษย์และถ้าหากว่าข้ามีข้อสงสัยและถามออกไปต่อนหน้าศิษย์ของท่านท่านอาจจะมีปัญหาได้นะตอนนี้เราอยู่ตามลำพังแล้วเราคงคุยกันได้เชิญเจ้าเถิดเจ้าพูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับความทุกข์ท่านเชื่อว่าความทุกข นั่นคือความจริงไหมอืมท่านเชื่อว่ามีเหตุผลเบื้องหลังของความทุกข์ไหมเชื่อถ้ามีเหตุแห่งทุกความทุกขจะยังคงอยู่แต่ถ้าเหตุแห่งทุกหมดไปแล้วก็ความทุกกข์็จะหมดไปด้วยเหมือนกับความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดดเจ้าไมา่ได้พูดสิ่งที่คนอื่นเคยพูด จะพูดผ่านประสบการณ์ที่เจ้าเจอมาเจะพูดถึงสิ่งที่เจ้าพบมาไม่เกี่ยวกับศาสนาเจ้าบอกว่ามีหนทางสู่การไทบาเจะปลุกสติปัญญาและทําสมาธิอย่างลึกซึ้งเจ้าเข้าใจตัวเองและเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ข้ามีคำถามทั้งศาสนาทั้งคำนบธรรมเนียม และทั้งการบูชามันไรประโยชน์เงินหรือถ้ามีคนที่อยากข้ามไปอีกฝ้าของแม่น้ำเขาจะต้องทำย่างไงถ้าน้ำไม่ลึกเกินไปก็เดินลุยไปได้แต่หากน้ำลึกก็ต้องพายเรือข้ามไปหรือว่า ว่ายน้ำข้ามไปแล้วถ้าเขาไม่อยากเดินไปล่ะถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายนะ้ำถ้าเขาไม่พร้อมจะพายเรือถ้าเขาเอาแต่สวดขอพระเจ้าให้อีกฝ้าของแม่น้ำเข้ามาหาเขาเองล่ะเราจะเรียกเขาว่าคนโง่โง่ที่สุดมันก็เหมือนกับถ้าเขาควบคุม ภาพมายาและความเขลาด้วยการใช้สติปัญญาเขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไทบามอย่างนั้นหรือถ้าเขาทำพิธีบูชาถาวายเครื่องเส้นหรืออดอาหารหรือทำพิธีอื่นๆเขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไปข้าอ่านคำพีมามากมายฟังเทศนามมาหลายครั้ง แต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิตได้ง่ายได้เช่นที่เจ้าทำไม่มีใครอธิบายได้เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้วเจ้าช่างมีเมตตาโอ้พุทธคได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด